มีความรักมาให้มีหัวใจมาฝาก หากว่าเธอต้องการก็เก็บรักษาไว้ <laughs> สวัสดีค่ะ นอกจากมีความรักมาให้มีหัวใจมาฝากแล้ว RL ก็มีองุ่นพวงสวยๆมาฝากทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้ RL จะพาทุกคนมาชมองุ่นค่ะ เอาเป็นว่าไม่ต้องรีรอไม่ต้องรอช้านะคะ ไปชมองุ่นสวยๆพวงสวยๆกับ RL ได้เลยค่ะ นี่ก็เป็นคลิปแรกประเดิมหลังจากที่อาร์กลับมาจากเมืองไทยนะคะ ก็เป็นคลิปแรกต้อนรับอาร์กลับเยอรมันนะคะ ก็พาทุกคนมาชมองุ่นนะคะ ก่อนหน้านั้นนะ ก่อนที่อาร์จะกลับเมืองไทยเขายังเป็นลูกสีเขียวเล็กๆนะ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มมีหลากสีแล้วนะคะ แล้วจริงๆเนี่ยต้องรอให้เขาสีแดงสุกดีหมดทุกพวงทุกลูกก่อนนะ เพราะว่าองุ่นนี้เขาเอาไว้ไปทำไวน์นะคะ เอาไว้ไปทำไวน์แดงนั่นเองนะคะ แต่ว่าแอลก็ชอบไปเด็ดกินนะคะ ชอบเด็ดกินนะ ก็กินได้นั่นแหละนะ พูดถึงอะ แต่ว่ามันก็อาจจะ เปรี้ยวเปรี้ยวนิดนึง <laughs> นะ ก็เพราะว่ามันเป็นองุ่นสำหรับทำไวน์เนาะ ว่าแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะเด็ดสักพวงสองพวงนะ เลือกเอาที่สุกแดงดีแล้วนะ ก็จะได้แบบมีรสชาติหวานนิดนึงเนาะ <laughs> ใครชอบพวงไหนก็มาเด็ดกินกับ RL แล้วกัน พูดแล้วก็เปรี้ยวปาก <laughs> เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าบางพวงก็เริ่มมีสีสันนะคะ สีแดงปะปนแล้วนะคะ ส่วนบางพวงนะคะ ที่ไม่ค่อยได้เจอแสงแดดก็อาจจะสุกช้ากว่าเพื่อนหน่อยนึงนะ ด้วยความที่ตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีแล้วด้วยนะ อากาศก็ค่อนข้างเย็นนะคะ แล้วก็ มีแสงแดดก็จริง แต่ว่าแสงแดดไม่ค่อยจะมี power สักเท่าไหร่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะถูกใจคนที่ชอบองุ่นนะคะ เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจกับ RL ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยกันละกันนะคะ สำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ และที่สำคัญห้ามลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้รับชมทุกๆคลิปที่ RL อัปเดตลงนะคะ เจอกันใหม่กับ RL ได้ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายนะคะ